เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพรีวิวนะครับรวมถึงอัปเดตนะครับผมตัวละครนะฮะที่ได้รับการอัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะครับซึ่งก็คือวันที่ 18 นะครับผมจะทำการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมเนาะก็เป็นแน่นอนว่าเป็นทางด้านของมาจินเบจิต้านะครับตัวไซย่าเดย์ตัวล่าสุดนะครับ lead skill รวมถึงความสามารถนะครับได้ทำการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับผมนี่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย ของจริง <laughs> นะครับผมแล้วก็มีการอัปเดต EZA นะครับต้อนรับการมาของกิจกรรมไซย่าเดย์แบบเพียบนะครับมีกิจกรรมให้เราแบบว่าโอ้โหเต็มที่มาวันนี้เรามาไล่กันเลยนะข้อมูลน่าจะแน่นนะต้องบอกว่าข้อมูลน่าจะแน่นอยู่พอตัวนะครับมาเริ่มกันที่ ตัวละครตัวใหม่กันเลยดีกว่านะนั่นคือทางด้านของป่าเบร่างมาจินเบต้านะครับโคตรเท่ครับร่างนี้มันดูแบบ คนดีคนดียังไงก็ไม่รู้นะแต่มึงขัดกับไอตัว M บนหัวมากเลยนะก็มาดู ความสามารถของป่าเบนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครตัวแรกของเซิร์ฟ global นะครับที่มีความสามารถบวก stack ถึง 200% เลยนะครับเป็นถือว่าเป็นตัวแรกของ global นะเพราะว่าเป็นตัวแรกของ global และเป็นตัวที่ 3 ของทางเอ้ยใช่ 3 หรือตัวที่ 4 วะน่าจะเป็นตัวที่ 4 ของเซิร์ฟ Japan นะเพราะว่า 7 ปี 2 ตัวใช่ไหมแล้วก็ กัปตันกินิวนะครับแล้วก็ล่าสุดน่าจะเป็นป่าเบเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นป่าเบนี่แหละตัวที่ 4 แล้วของ Japan นะครับไม่เป็นไรช่างมันนะครับเรามาดูความสามารถของป่าเบนะครับมาจินบูซาก้าบีต้าแฟมิลี่นะครับคิบวก3 Attack and Defense บวก 170% นะครับโคตรเยอะเลยน่าจะเป็นผู้นำมาจินบูซาก้าที่ดีที่สุดแล้วไหมน่าจะดีสุดนะครับแล้วก็ บวก พลังโจมตีพลังป้องกันเลือดเพิ่มอีก 30% นะครับต่อ Gifted Warrior นะครับผมเอาเรื่องจะจัดเลยนะไอ้ละแต่ไอ้ cat Gifted มันก็มีตัวค่อนข้างที่จะแบบก็กลวกหน่อยนะก็เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันนะ <laughs> ว่าจะมีตัวละครดีๆอยู่ใน cat นั้นไหมไม่เป็นไรครับมาดูความสามารถของท่าไม้ตายนะครับผมเป็นการ stack พลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ 30% 1 turn นะครับมึงไม่คิดที่จะ แบบว่า lower attack defense อะไรบอสหน่อยเหรอป่าเบมึง stack ตัวเองเดียวเลยนะก็ไม่เป็นไรมา stack ก็ยังดีดีกว่ามันไม่ stack เลยนะฮะ มาดูความสามารถ passive ของป่าเบนะครับจะมีแอนิเมชันนะครับผมปรากฏตัวเหมือน 7 ปีเลยนะครับ เหมือน 7 ปีนะครับเพียงแค่ 1 ครั้งนะครับพร้อมความสามารถสุดขี้โกงอีกแล้วนะครับที่ติดมาด้วยคือการ ลด damage ที่ได้รับลง 30% ตลอดการต่อสู้เลยนะฮะเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับเมื่อมีตัวละครที่ชื่อว่าทรังนะครับอยู่ในการโจมตีนั้นด้วยหมายความว่าอะไรไอ้คำว่าทรังเนี่ยมันเขียนคำว่าทรังอย่างเดียวผมเคยกดคลิกเข้าไปดูแล้วนะครับมันไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นทรังเด็กเว้ยก็หมายความว่าทรังอะไรก็ได้ นะขอแค่เป็นทรังโอ้โหแม่เจ้าและในเกมนี้ตัวละครชื่อทรังอย่างเยอะเลยแต่มันจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าเราคงต้องไปเล่นดูผมก็อยาก test นะเพราะมันเขียนแค่นี้มันไม่ได้กำหนดดีว่าต้องเป็นทั้งเด็ก คือถ้ามันกำหนดทั้งเด็กอะทุกคนก็คงไม่ต้องตกใจใช่ไหมแต่แบบ มันเขียนว่าทรังเฉยๆแล้วในภาพมึงมีทั้งเด็กมานี่คือกูงงครับคงที่เขียนทั้งมาน่าจะอารมณ์แบบให้เราใช้งานได้ง่ายนะเพราะว่าทั้งเด็กมันมีน้อยในเกมนี้แล้วมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันมาจริงๆเดี๋ยวเราไปลอง test ในด่านได้นะครับผมไม่เป็นไรนะตรงนี้ข้ามไป นะครับแล้วก็มาดูพลังโจมตีและพลังตั้งต้น ตั้งต้น 180% แม่เจ้าอย่างเยอะเลยนะ 180% นี่ผมบอกเลยนะโคตรเยอะนะครับแม่งเอ้ยนะครับระดับ LR ชัดนะครับ stack ของมันเนี่ยและจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก 50% นะครับผมเมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายโอ้โห stack over จะจัดเลยนะครับยิงท่าไม้ตายก็ถึกและแรงขึ้นอีกแถม ยังจะบวกพลังป้องกันอีก 50% นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้ครับเก็บลูกแก้วได้3ลูกนะครับผมและยิ่งถึกเข้าไปอีกถ้าคุณคิดว่าบวก 50% แล้วยังถึกไม่พอนะครับยังจะโคตรของโคตรถึกไปอีกเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับเก็บลูกแก้ว6ลูกขึ้นไปนะครับหรือ6ลูกจะลด damage ที่ได้รับลง 20% นะครับโอ้โหแม่เจ้า คือ นี่มันตัวรับตีนที่แบบขนาดแท้เลยเว้ยเพื่อนๆ <laughs> คือมันเป็นตัวรับตีนที่แบบโอ้โหป่าเบเอ้ยมึงนี่เกิดมาเพื่อเป็นกระสอบทรายแท้ๆเลยชีวิตนะครับผมบอกเลยตัวเนี้ย มีอยู่ในทีมนะโคตรถึก <laughs> บอกได้คำนี้ว่าโคตรถึกนะครับแถมความสามารถขั้นเมพอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า 88% นะจะได้รับพลังโจมตีบวก 88% รวมถึงเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ1ลูกสุ่มเปลี่ยนลูกแก้ว1ลูกยกเว้นลูกแก้วสีม่วงนะครับเป็นลูกแก้วสีม่วงโอ้โหโคตรแจ่มเลยนะครับเลือดต่ำกว่า 88% เป็นตัวเปลี่ยนลูกแก้วให้ทีมได้ด้วยนี่โคตรเทพเลยชอบมากตัวอย่างนี้ต้องเปิดนะครับบอกได้คำเดียวว่าต้องเปิด <laughs> Active Skill ทำการโจมตีแล้วก็การันตีการติด Critical ด้วยนะครับผมใน turn นั้นใช่ไหมก็คือ ยิงถ้าไม่ตายติด Critical ชัวร์ใช่ไหมอันนี้ไม่ค่อยมั่นใจนะครับแล้วก็ ตีศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็ลดเลือดตัวเอง 18% เยอะนะลดเลือดตัวเอง 18% เนี่ย แล้วก็จะใช้งานได้นะครับหลังจากที่ตัวละครตัวนี้ครับโดนกัดทืบไปแล้ว6ครั้งนั่นเองนะครับก็ไม่เป็นไรแค่6ครั้งเองนะครับผมน้อย <laughs> ไม่เยอะหรอกเดี๋ยวเอาไปรับตีนสัก 2-3 ทีอะเอาไปยืนแถวๆข้างหน้า <laughs> รับตีนครบ2 turn ก็ครบแล้ว <laughs> ต้องบอกเลยว่า ป๋าเบทำออกมาถูกใจผมมากเลยนะครับแต่แรกนึกว่าจะเงื่อนไขจะต้องเจอโกคูอะไรเงี้ยถึงจะติดคงติดคีอะไรตามภาษามาแต่ไม่ต้องแล้วมาแบบบวกแบบ180 เพียวๆเลยชอบแล้วมันตัวมัน stack เยอะนะเห็นอย่างเงี้ย stack จากค่าไม่ตายอีก30 stack จากตัวเองอีก passive ตัวเองอีก50เท่ากับว่าบวกไปแล้วนะ80% บวกกับอีก 180% ที่มีอยู่นะครับผมและแถมพลังป้องกันยังบวกเพิ่มอีก 50% โอ้โหเมื่อเก็บลูกแก้ว3ลูกเก็บลูกแก้ว3ลูกไอ้บ้าเอ้ยยังไงก็เก็บได้ครับพูดจริงๆยังไงก็เก็บได้3ลูกนี้ไม่เยอะเลยนะคือมันตัวมันถึกมากนะครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่แนะนำให้เปิดเลยนะสำหรับผู้เล่นโกไม่ว่าจะเป็น global หรือ Japan นะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจและน่าเปิดน่าใช้งานโคตรเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้และถามว่า ควรจะอัพ passive เขาเรียกว่าควรจะอัพ passive อะไรนะครับแม่งเป็นเสือกเป็นสีม่วงอีกนะครับทุกรอบเลยนะครับเกลียดมากเลยสีม่วงเนี่ยมึงเอ้ยไอความสามารถหลบเนี่ยตัวมันแข็งอยู่แล้วมันต้องหลบเว้ยนะครับถ้ามาอย่างนี้ผมถ้าเปิดได้ผมก็เชียร์ไปทางคีนะเพราะว่ามันยิงแรงไงยิงให้บ้านบึ้มไปเลยครับอะไรประมาณนี้เนาะก็ลองปรับใช้กันดูแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับผมโอเคเรามาดูตัวต่อไปเลยเนาะ โอเคครับตัวต่อไปนะครับก็จะมาเป็นตัวข้างตู้นะครับของทางป๋าเบ้นะก็คือทั้งเด็กแล้วก็โกฮังทุยโกเทนเด็กนะครับผมนำคลิปเด็ดแน่นอนนะครับคีบวก3 HP Attack Defense บวก 130% นะครับถ้าไม่ตายจะทำการบวกพลังโจมตีและพลังป้องกัน 30% นะครับผม passive นี่ ผมไปอ่านมาครั้งแรกนี้ผมบอกมึงจะเยอะไปไหนเนี่ยไอเด็กนรก2คนนี้นี่มัน passive มันปวดหัวมากเลยอะ <laughs> มาโอเค มาดูเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรบ้างตั้งต้น150ว้าวโคตรๆเลยตั้งต้นแรงมากและจะบวกพลังป้องกันอีก 50% นะครับผมแถมมีความสามารถในการ High Change คือการหลบการโจมตีถึง 50% รวมถึงท่าไม้ตายเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับอยู่ในตำแหน่งที่1นะครับผมแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงอีกยังไม่หมดนะมีโอกาสอย่างสูงที่จะโจมตีเป็นท่าไม้ตายนะครับผมเมื่ออยู่ในตำแหน่งที่2และ3ของการโจมตีนั้นเอาเข้าไปรวมถึงยังไม่หมดอีก จะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกัน 10% สูงสุดถึง 50% เมื่อตัวละครตัวนี้โจมตีนะครับและยังไม่หมดอีก <laughs> จะบวกเพิ่ม Attack and Defense บวกอีก 10% แม็กซ์สุด 50% เมื่อตัวละครตัวนี้หลบการโจมตีได้โอ้โห ถามจริงเวลาตอนเล่นเนี่ยใครมันจะมานั่งจำวะเอาจริงไหมคือตอนเล่นมึงคงไม่มีใครมานั่งจำหรอกว่าความสามารถมึงจะเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็คิบวก2นะครับผมรวมถึงพลังโจมตีและพลังป้องกันบวกอีก 50% เมื่อมีตัวละครป๋าเบนะครับที่ชื่อเบจิต้านะครับอยู่ในทีมนะครับผมและมีโอกาสที่จะมีโอกาสปานกลางนะครับที่จะตีติด critical ใน turn นั้นนะครับโอ้โหมึงความสามารถมึงเยอะเกินเอาง่ายๆว่าไอ้ตัวนี้นะครับต้องเล่นคู่กับป๋าเบมันถึงจะแสดงความสามารถที่แข็งแกร่งออกมาได้แบบ โคตรๆเลยนะครับพอหลังจากที่อ่านมาเนี่ยโอเค attack in the same turn ก็คือจะต้องมีป่าเบโจมตีอยู่ใน turn นั้นเท่ากับว่าไอ้ทั้งกับไอ้โกเทนเนี่ยคู่กับป่าเบสีม่วงนี่โคตร OP เลยไปคู่กันอร่อยแน่นอนครับ2ตัวนี้นะโอ้โหสุดยอดนะครับคือเปิดได้ต้องเปิดให้ได้คู่กันนะมันถึงจะแบบเฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะโอ้โหใช้แก่มากเลยเฟี้ยวฟ้าวโอเค มาดูตัวต่อไปนะครับนี่คือตัวละครนะครับที่เป็นตัวละครเฉลิมฉลองครบรอบ7ปีนะครับผมไม่มั่นใจใน part ที่2หรือเปล่าของ Japan นะแต่ก็จะมาปล่อย ให้กับเซิร์ฟ global ได้ชิมลางนะครับแต่เซิร์ฟ global จะได้ในร่างแรกนะยังไม่ได้เป็น Extreme นะครับ Extreme จะเข้า ของทางเซิร์ฟ Japan ก่อนเอ้ยของ Japan ก่อนปะวะมันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่นะครับเนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่ามันเข้าพร้อมกัน2เซิร์ฟเลยสิโอ้โห เซิร์ฟ global ถือว่ามีอะไรทำเยอะเลยนะ <laughs> ก็ความสามารถนะครับนำ GT Hero World Tournament นะครับ Hashtag Attack HP Defense บวก 120% นะครับ ถ้าไม่ตายทำการ stack พลังโจมตีลดเกราะของศัตรูนะครับ 30 40% 3 turn แล้วก็ถ้าไม่ตายใหญ่นะครับทำการ stack พลังโจมตีนะครับ แล้วก็ลด Attack ของคู่ต่อสู้นะครับเฉยๆนะถ้าไม่ตายนะครับ Passive Skill นะครับ Attack and Defense นะครับบวก 150 ทุยบวก 100%นะครับ และจะเพิ่มพลังป้องกันอีก 10%นะครับ ก็ต่อเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับโจมตีนะครับ max สุดถึง 70%เลยนะมันเป็นตัวสายพลังป้องกันเหรอ เออแปลกๆนะครับตัวนี้ แล้วก็จะบวกคีบวก2ครับต่อลูกแก้วลุงที่เก็บได้นะครับมึงให้เก็บลูกแก้วลุงแต่ตัวเองไม่มีเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ เยี่ยมจริงๆครับ แล้วก็จะเป็นตัว sup นะครับในแคทของ GT Hero World Tournament นะครับผมคีบวก1 Attack Defense บวก 20 เดี๋ยวก่อนนะคีบวก1มึง sup ทำไมวะเนี่ย <laughs> คือ มันแปลกๆปะวะ มัน category มันผมดูมัน sup แปลกๆอ่ะหรือผมแปลผิดวะเออถ้าผมแปลผิดผมขออภัยนะมึงคีบวก1หรอมึง sup ทำไมเนี่ย คือคีบวก2ก็ยังดีนะคีบวก1เออเอองงครับงงกันมาไม่เป็นไรครับตัวฟรีเข้าใจแหละตัวฟรีนะครับผมแล้วก็ ตีไปตีซ้ำอีกรอบนึงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับเมื่อทำการเก็บลูกแก้ว 5 ลูกหรือมากกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็จะตีซ้ำอีกรอบนึงนะครับแล้วก็มีโอกาสปานกลางนะครับที่จะเป็นท่าไม้ตายเมื่อศัตรูเป็นโกคู Family แล้วก็เบจิหรือเบจิต้า Family นั่นเองนะครับก็ ความสามารถก็โอเคอยู่แหละ แต่แบบ มึง sup น้อยไปนิดนึงเนาะก็ไปไรตัวฟรีเข้าใจแหละเนาะตามภาษาตัวฟรีนะครับเพื่อนๆเนาะก็โอเคนะครับมาตัวไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเลยนะครับป๋าเบ ECA โอ้โห ตัวนี้ผมรอมันนานมากๆเลยนะโคตรนานเลยนะครับสำหรับป๋าเบนะครับนำไซย่าเลือดแท้นะครับ Attack Defense HP บวก 170%แม่เจ้าอย่างเยอะเลย 170%นะครับ แล้วก็ท่าไม้ตายของป๋าเบนะครับจะทำการ stack พลังโจมตีและพลังป้องกัน 30%นะครับผม 1 turn รวมถึงจะลดพลังป้องกันของศัตรู 50% 3 turn นะครับ Passive Skill โคตรชอบเลยว่ะ Attack บวก 150 พลังป้องกันบวก 120 บางคนอาจจะงงว่า เฮ้ย พี่มันก็ยังเฉยๆป่าวะมันก็คงยังไม่มีอะไรป่าวะเอออะไรแบบนี้มันโอ้ยคุณอย่าไปมองอย่างนั้นนะ คุณดูตัวเก่ามันใช่ไหม defense บวกแค่ 60%เอง ถือว่าน้อยนะ แต่ตัวเนี้ยบวกถึง100รวมถึงนะครับ จากการันตีตีเบิ้ลแน่นอนถึง 2 ครั้งนะครับผมแล้วก็มีโอกาสนะครับผมที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ 15%ก็น้อยอยู่นะ ก็น้อยจริงๆนะครับผมแล้วก็ทุกการโจมตีจะบวก stack พลังป้องกันนะครับ 20% max สุดถึง 100%เลยนะแม่เจ้า ผมบอกเลยอย่างเยอะด้วย 100% เนี่ยคือคุณตี2ครั้งแน่ๆคุณก็พลังป้องกันเพิ่มไป 20% แล้วอะก็เพิ่มไป 40 แล้วถูกไหมพลังป้องกันของป่าเบตัวนี้ก็ stack ไปเลย 140% นะครับผมยิ่งคุณตีเยอะเท่าไหร่เนี่ย พลังป้องกันของเขานะครับจะ max ไปถึง 200% เลยแล้วค่อนข้างที่จะเยอะโคตรๆเลยนะผมบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับป่าเบตัวนี้ <laughs> ผมบอกเลยเอาเรื่องมากๆเลยนะใครที่มองว่ามันเฉยๆนะในความเรียบง่ายของมันแหละมันมีความทรงพลังอยู่นะครับผมแล้วก็มาดูหลังจากที่แปลงร่างแล้วนะครับผม หลังจากที่แปลงร่างแล้วเนี่ยป่าเบก็ต้องบอกเลยว่ายังคงความสามารถแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ super attack เหมือนเดิม passive skill นะครับตั้งต้น150เลยคราวนี้ตัวหนาเลย <laughs> ต้องบอกเลยว่านี้ตัวหนาเป้งเลยครับแถมยิงถ้าไม่ตายปุ๊บพลังป้องกันบวก100นะครับเท่ากับว่าตัวแข็งโป๊กเลยนะครับหลังจากยิงถ้าไม่ตายเสร็จแล้วก็มีความสามารถที่จะการันตีนะครับว่าตีติด2รอบแน่นอนและในการตีติด2รอบนั้นมีโอกาสแลนะครับที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับรวมถึงนะครับในการตีแต่ละรอบนะก็จะเก็บ stack ของการติด critical 10% นะครับ max สูงสุด 70% นะก็เท่ากับว่ายิ่งตีเยอะนะครับโอกาสที่คุณจะติด critical ก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นป๋าเบตัวนี้นะครับแนะนำนะครับ passive ในการอัพต่างๆนะครับผมแนะนำให้โถมนะไปที่การตีเบิ้ลเลยเพราะยิ่งคุณตีเบิ้ลเยอะเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งดึง ศักยภาพเขาเรียกว่าอะไรดึงโอกาสในการติด cri ที่เพิ่มขึ้นนะครับ boost ในส่วนของพลังป้องกันที่เพิ่มขึ้นมากของป่าเบนะครับก็จะทำให้ป่าเบคุณเป็นตัวละครที่แท้ง ดีที่สุดของเกมเบอร์ต้นๆอีกเหมือนเดิมแล้วครับผมเนาะก็โอ้โหมึงเถื่อนเหลือเกินป่าเบมึงไปโหดไปเถื่อนอะไรมาจากไหนนะครับคือหลังจาก EZA แล้วมึงกะไม่บวก damage เลยใช่ไหมมึงกะจะไปแท้งแบบว่าให้บ้านบึ้มไปเลยใช่ไหมโอเคครับผมก็ มาถึงตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนะครับนั่นคือทางด้านของบาด็อกนะครับตัวสุดท้ายของทีม โลคาร์วอริเออร์นะครับก็หลังจากที่ EZA แล้วต้องบอกว่าโหดนะ skill แบบผ่านๆตามมาโหดเอาเรื่องเลยนะครับจะทำการ stack พลังโจมตีและพลังป้องกัน 30% 1 turn พร้อมกับจิวท่าไม้ตายของคู่ต่อสู้ด้วยโคตรเจ็บนะครับผมแล้วก็ตั้งต้น150โคตรเยอะเลยตั้งต้น150แล้วจะบวกอีก 20% ทั้งพลังโจมตีและพลังต่อลูกแก้วที่เก็บได้แม่เจ้าต่อลูกแก้วที่เก็บได้เลยนะอุ้ยโคตรเยอะเลยนะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสตีติด critical 7% ต่อลูกแก้วรุ้งที่เก็บได้นะครับผมแถมมันยังไม่หมดเท่านั้นความสามารถสุดขี้โกงคือลด damage ที่ได้รับลงนะครับผมต่อทีมบาร์ด็อกนะครับที่อยู่ในทีมนั่นกับว่าตัวนี้ถ้าเอาไปลงในทีมบาร์ด็อกทั้งหมดเลย คือจะลด damage ที่ได้รับลงถึง 50% เลยโคตรเยอะเลยน่าจะเป็นแท้งที่แบบแข็งแกร่งมากเลยนะครับสำหรับบาร์ด็อกโอ้โหต้องบอกเลยว่า อัปเดตรอบนี้นะครับเอาเรื่องจัดๆเลยลุงบันแม่งแบบว่ากะแบบมึงเล่นกันให้หลับหูหลับตาเล่นกันไปคือแบบโอ้โหจัดเต็มแน่นอนนะครับก็มีกิจกรรมให้รอคุณอยู่เยอะนะครับในวันพรุ่งนี้นะก็คือทางด้านของไซยาเดย์นะครับก็แน่นอนว่าพรุ่งนี้น่าจะมี ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็จะมี live stream ในการเปิดกาชาป่าเบนะครับพรุ่งนี้เนาะก็มาทุ่มหนึ่ง 6 โมงนะครับก็ถ้าใครว่างช่วงนั้นนะครับแล้วก็อาจจะมีแจ้งเตือนนะก็สามารถที่จะเข้ามาชมกันได้นะครับผมยังไงก็กดฝากติดตามนะครับไอช่อง live stream นี้ไว้ด้วยแล้วกันเนาะ <laughs> จะได้มาช่วยกันลุ้นช่วยกันดูนะครับว่ามันจะเปิดได้อีกหรือเปล่านะครับสำหรับมาจินเบจิต้าตัวนี้นั่นเองนะครับก็สุดท้ายนะครับเหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม